สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับโชว์รูมของเรานะครับก็ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะครับถ้ามาจากทางสระบุรีก่อนจะวิ่งเข้าตัวโคราชนะครับโชว์รูมก็จะอยู่ริมถนนมิตรภาพเลยนะครับซ้ายมือนะครับตรงข้ามจะเป็นสำเพ็งโคราชนะครับเลยไปอีกนิดนึงจะเป็นบายพาสขอนแก่นนะครับถ้ามาไม่ถูกโทรหานัดได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับผมวันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นรถหกล้อขนาดกลางนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นรถวิ่งดินนะครับช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วแล้วก็จะเข้าหน้าแล้งก็จะเป็นฤดูการทำงานของอาผู้รับเหมาถมดินนะครับหรือว่างานก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับก็เตรียมตัวเตรียมรถไว้กันได้แล้วนะครับผมเพื่อจะได้ทันในช่วงเวลาการใช้งานในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าที่กำลังจะมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันที่ตัวรถกันเลยนะครับและสำหรับพระเอกของเราในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากจะเป็นหกล้อขนาดกลางนะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับคันนี้มีจุดเด่นยังไงนะครับคันนี้ก็คือเป็นรุ่น เอฟ อาร์ อาร์ นะครับเป็นหกล้อกลางนะครับสองร้อยสิบแรงม้าแล้วก็เป็นรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานหนักนะครับวิ่งในระยะทางที่ไม่มากนักนะครับอย่างเช่นวิ่งถมดินในหมู่บ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นวิ่งงานหนักๆเข้าไร่ก็ได้นะครับสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างผู้รับเหมาถมดินนะครับตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับเนื่องจากใช้เครื่องยนต์นะครับที่นอกจากจะมีแรงม้าสูงถึงสองร้อยสิบแรงม้าแล้วนะฮะแรงบิดก็ยังสูงมากถึงหกร้อยสามสิบเจ็ดนิวตันเมตรนะครับถ้าเทียบกับตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะแรงบิดเขาจะดีกว่านะครับแรงบิดจะเยอะกว่าตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าจะมีแรงบิดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยต้นๆนิวตันเมตรนะครับก็จะมากกว่าอยู่ถึงร้อยกว่านิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการทดอัตราเฟืองท้ายนะครับที่ทดรอบไว้สูงถึง หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับก็เป็นอัตราทดเฟืองท้ายที่สูงที่สุดใน บรรดารถหกล้อกลางทุกๆรุ่นเลยนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์ที่ดียังไงนะครับ ก็คือจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากในเรื่องของการออกตัวมีกำลังฉุดลากที่สูงนะครับ เหมาะกับการวิ่งในทางที่ สมบุกสมบันนะครับ ทางที่ต้องมีการขึ้นเนินนะครับ หรือต้องการกำลังในการปีนไต่เยอะๆนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของหน้างานที่มีอุปสรรคเยอะนะครับ บางที ต้อง ขึ้นจากลมนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ในเรื่องของอัตราทดเฟืองท้ายและกำลังแรงบิดที่มากของรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะทำให้ผ่านพ้นอุปสรรค นะฮะในเส้นทางต่างๆไปได้โดยง่ายนะครับผม สำหรับตัวถังนะฮะ คันนี้ก็จะมาใน ตัวถังที่เป็นกระบะเหล็กดั้มนะครับ คันนี้ต่อมาจากอู่พนัสแอสเซมบลีนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ กระบะก็จะออกแนว ที่สวยนะครับ แล้วก็เรียบนะครับ ความยาวของกระบะดั้มมาตรฐานจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ เมตรนะครับ คันนี้ฝาข้าง เปิดลงมาได้นะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นคอกรั้วอีกสองเส้นนะครับ คอกรั้วนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ในกรณีที่ไม่ใช้นะครับ ต้องการที่ให้ กระบะนั้น เตี้ยลงนะครับ ก็จะถอดคอกรั้วด้านบนออกนะครับ ก็จะเตี้ยลงอีกประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะฮะ หนึ่งฟุต ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ฝาท้ายในแบบฝาท้ายสองตอนนะครับ ฝาทึบเปิดห้อยลงมาได้นะครับ แล้วก็มีซี่รั้วสองเส้น ซึ่งถอดออกได้เช่นกัน นะครับ อาจจะมีเสียงรอบข้าง ดังเข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับโรงซ่อมทางช่างเขาก็ทำงานไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปด้วยนะฮะ ลักษณะของกระบะดำก็ ค่อนข้างจะสวยเรียบร้อยได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าอย่างพนัส Assembly หรือ ทางสามมิตรนะครับ ก็จะเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ที่มีการควบคุมการผลิตที่ดีนะฮะ แต่ข้อเสียของอู่ใหญ่ๆ ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ คือในระยะนี้ การต่อตัวถังใช้เวลานานมากนะครับ ถ้าลูกค้ารีบใช้รถไม่มีเวลารอในการต่อตัวถังก็จะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะใช้เวลารอนานมาก ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วันในการต่อกระบะดัม จนเสร็จนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีจุด สังเกตง่ายๆนะครับ ว่ารถ สำหรับการวิ่งทางสมบุกสมบันรถที่กำลังมากๆนะครับ วิ่งบ่อดินวิ่งงานอึดๆในไร่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับถ้ารถใหม่ก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Max Torque นะครับ Max สูงสุดหรือเยอะนะครับ Torque ก็คือเรื่องของ แรงบิดนะครับ torque เยอะแรงบิดเยอะนะครับ ก็เหมาะกับงานโหดๆดิบๆนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ผู้รับเหมาถมดินก็ดีงานไร่หนักๆก็ดีนะครับแต่ไม่แนะนำถ้ากรณีที่ท่านต้องไปวิ่งหลังถนนยาวๆระยะทางไกลๆเป็นร้อยกว่ากิโลเมตรขึ้นไปนะครับเพราะว่าอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะสูงกว่ารุ่นทั่วๆไปนะครับ แต่เรื่องกำลังหายห่วงนะครับการออกตัวหายห่วง นะครับสำหรับ FRR สองร้อยสิบ Max Torque สำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดราคา การผ่อน การดาวนะครับค่างวดต่างๆได้ที่เซลนัทนะครับอีซูซุคิงยนต์สามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา นะครับสอบถามแล้วก็โอนจองกันได้ทางออนไลน์ได้เลย นะครับผ่านบัญชีบริษัท ปลอดภัยสะดวกครับผม ส่งรถ ให้ถึงบ้านนะครับ บริการทางไฟแนนซ์ฟรีนะครับ ลูกค้าอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับ ความสะดวกจะไปถึงท่านได้เลยนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้ามีรถรุ่นไหน เป็นรุ่นอะไรนะครับก็ติดตามชมกันอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไป จาก นัดนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ